สวัสดีครับผมวันบ่ถ่ายแล้ววันได้ถ่ายอีกแล้วเอเตเนาะครับหัวหน้า
โอ้ตำถั่วดิหัวตำ
ตำมะทั่ว
เออตำถั่ว
ตำมะทั่วนี่ครับเตอ
จับกับเป็นทอดปลาสั่นทางหัวหน้าพนักงานพุทธทอดปลาได้พนักงาน
โอ้
เออ
วันทอดปลาจะยังหัวหน้าจะยังเดี๋ยวเอาน้ำมันมาแล้วนี่
เออนั่นนะเออน้ำมันเออ
เออ
ยังน้ำมันข้นอ่ะดิ
<laughs> นี่แหละครับมีปลาตัวเดียว โอ้ตัวเดียวก็เป็นแต่ตัวเดียวก็เป็นตัวใหญ่เนาะดิสัน โอ้สองคนพอดีเลยพี่น้องเอ้ยพอดี ทอดปลา ปลาจูกพอดีครับนี่ จูกได้แต่มือก้อนพุ่น อ่าเปิดแก๊สใส่พันก่อนบ้านนี้ครับพี่น้อง อัน อืม ได้การได้การ เอากระทะฮ้อนแล้วก็ เอาปลาลงแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
เลยส่วนมะเขือเทศ
มะเขือเทศเป็นลักเอาน้ำท่า
สดๆเลยมะเขือเทศอะไรเพิ่นบอกเออแปลวรถ
เออ
ลงแปลวรถเพิ่นบอกกัน
กับตำมาทั่วหมดเมืองมันเนาะหัวหน้าเนาะ
เออขนาด
อืม
พูดคืบ
โอ้ยคุยได้บ่ได้เด้ไปเบิ่งเบิ่งปลาก่อน
อ๋อรู้นะเออ
เอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องปลา ตัวนี้ห้าขีดไปได้ครับนี่เฮ้ยปลาโจกเด้ครับ เอ๊ะคักขนาดเลยปลาโจก เออทำนั้นตัวละโลสองตัวละสองโลเนาะกำเนาะมาลาบเนาะ
พักแล้ว
เอ้ามันต้องได้ละปีนี้ละ มื้อแลงนี่แหละพี่น้อง
โอ้ ทำมาได้เลยเด้เราก็วนเล่นไว้จะบอกเถอะนะ
อืมทอดกรอบๆเบิ่งเอาโลดพี่น้องเองนี่ มัดเมืองมัน
มันเมืองเนาะ
เออคักขนาดเลย
ไม่ได้น้อยมันเมืองโถอีแม่เลย
อืม เฮาบ่ต้องเอาแข็งไรเนาะ
เออเอาพอดีพอดีพอดี
อืมแข็งไร เนื้อบ่นุ่มก็บ่แซ่บเด้พี่น้องได้บางคนว่ามักแข็งๆห้าวกรอบๆมันบ่เป็นตากิน ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่าอันนี้เฮา มักแบบพอดีนุ่มๆนี่เนื้อนุ่มๆคือทอดชิ้นหมูคือกันเอาเนื้อนุ่มๆเลยแม่คักขนาด บางคนเอาจนแข็งก็ได้บ่ได้บ่เป็นตากินปลาย่างคือกันพี่น้องเอ้ย ทอดซ้ำปลาหมึกนี่ปลาย่างซุ่มลงน้อยเดียวแล้วเอาโลดพอแล้วครับ
โอ้ยมัน
อืมเดี๋ยวจะ
เหี่ยวไปอันนี้ยามไปเนาะ
เอ้ามันมา พาเบิ่งตะกำเราตำมักถั่วมันผ่านบ่ผ่าน มักขี้เขียกับมักขี้เขียลักซ้ำ
เราห้องอาทิตย์ เราสมบัติ
อันจะขาดผงชูรสเดี๋ยวหน้าเด้
เออสวยดิ
อันมะนาวเด้
มะนาวโอ้ลืม
โอ้ยตายเดี๋ยวมะนาวโอ้ยเครื่องเครื่องหน่วยก็พอแล้วหัวหน้าเอาแบบสุดๆเลยเด้อ
โอ้ สุดๆเลย
เออคือตำเพื่อเมียอยู่เฮียนกิน
เอาเครื่องหน่วยคือพันว่าละ
เออ เครื่องหน่วยเครื่องหน่วยเครื่องหน่วยก็แซ่บแหละมั้งส้มแหละโอ้แล้วแม่เอาเอาบัดนี้มันเจอบัดนี้โอ้ยลืมโอ้ตายค่อยบัดนี้
บ่ได้ ลืมบ่ได้ บ่ได้เอา
มันเมาเด้อซื้อมาขายอยู่บ่เนาะ
บ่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 
มาขายไว้ซื้อตำมะฮุ่งเนาะยังแซ่บ
เอาเราเราลองซีเบิ่ง
อืมเอา ยังจางอยู่หัวหน้า
บ่ได้ตำกันไหมเฮ้
อืม
นี่เอา
เอา
ตำกัน
มัดเมืองบัดนี้
ไม่มันอะไรบ่ได้โอ้ยน้องเอ้ยพวกตำเลย
อืม <laughs> คักขนาดลูกโอเคจิบข้าวก็มาแล้วได้ยินข้าว
เรียบร้อยพูดเขา
<laughs> เดี๋ยวจิบข้าวมาเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เรียบร้อยดูความเรียบร้อยหมดเลยกินที่อะไรหมดเลย
เอออืมเอาซีเมาซีเมาหัวหน้าซีเมาลองมึงดู
ฮะ อารมณ์เหรอ
เออเดี๋ยวได้ปิดแก๊สละเหนียวคักบ่คักยามบ่คักปานนี้เอาตะน้อยเอาเดี๋ยวมาเบิ่งทางปลาก่อนพี่น้องมันมันแห้มแล้วไหม้แล้วไหม้แล้วเอาไปแล้วไหม้แล้วครับพี่น้องปิดแก๊สก่อนครับเรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วบัดนี้ป๊าดโถเสร็จแต่แซ่บขนาดเอาปลากระสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เบิ่งตำบักถั่วตะกำก็แม่
เอา
เบิ่งเอารวด
โอ้ยมีใส่เบิ่งเด้อมีใส่เด้อเบิ่งอะไรอยู่ก็เรื่องอะไรพาเบิ่งรถใส่
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดแล้ว
แม่เบิ่งเอาแล้ว
เอาเบิ่งรถใส่
เอา
เออ
ปิดคลิปสนองหัวหน้าเนาะ
เออเอา
ได้กินข้าวได้ป่ะนี่
เออเอาโอเค
กินข้าวได้เออคลิปนี้ไว้สั้นเวลาพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ
เอาเอานี่เข้าไปนะ
เอ่อตำบักถั่วแบบมั่วๆของตะกำนี่แหละจ้ะนะแซ่บบ่แซ่บ โอ้ยเอา เอาคลิปนี้ไว้สั้นเวลาครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ